ปี 2565 มีใครบ้างต้องแก้ชง สวัสดีครับผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะวันนี้เรามาดูกันนะว่าในปี 2565 นะจะมีใครบ้างนะที่จะต้องไปแก้ชงก่อนจะไปรู้กันฝากกด Subscribe กดติดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะช่อง YouTube Channel อาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์กันก่อนนะฮะใครทำครบนะก็ขอให้จบกันที่ความเฮงกันไปเลยคลิปวันนี้นะก็จะมาสอนจะมาบอกในส่วนของคนปีชงนะว่าภายในปี 2565 จะมีใครบ้างนะที่จะต้องไปแก้ชงและคุณที่ติดปีชงจะต้องไปแก้ชงกันเมื่อไหร่ในส่วนของปี 2565 ถ้าในส่วนของศาสตร์จีนนะครับจำไว้เลยนะศาสตร์จีนไม่ใช่ศาสตร์สากลถ้าศาสตร์สากลจะตัดปี 2565 วันที่ 1 มกราคมแต่ในส่วนของศาสตร์จีนณปัจจุบันยังคงเป็นปี 2564 อยู่ใครนะที่ได้ทราบข่าวได้รู้และไปแก้ชงแล้วหมายความว่าคุณยังทำไม่ถูกต้องตามศาสตร์จีนเพราะศาสตร์จีนเปลี่ยนชุดปีชงทุกๆวันที่ 4 กุมภาของทุกปีเพราะฉะนั้นในส่วนของการเปลี่ยนเนี่ยจะทุกวันที่ 4 กุมภาของทุกปีเลยแต่ละปีในส่วนของการเปลี่ยนปัตศาสตร์การเปลี่ยนชุดปีชงต่างๆนี้จะต่างกันที่เวลาบางปีก็อาจจะเป็น 4 กุมภาตอนเที่ยงคืนกว่าบางปีก็อาจจะเป็น 4 กุมภาตอนตี 2 ตี 3 แล้วแต่ตัดศาสตร์แน่นอนเลยคือทุก 4 กุมภาของทุกๆปีนั่นหมายความว่าอย่างที่บอกไปนะหลายคนรู้แล้วนะฮะว่าในปี 2565 ชุดปีชงเปลี่ยนเป็นปีขานมะเสงวอกแล้วก็กุลเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปฮะวันนี้ที่กำลัง on air อยู่ยังไม่ถึง 4 กุมภานั่นหมายความว่าชุดปีชงณวันนี้ยังคงเป็นฉลูมะโรงมะแมแล้วก็จออยู่ซึ่งจุดพลาดหลายๆส่วนมันคาบเกี่ยวกันอยู่ที่เดือนมกราแทบจะทั้งสิ้นเลยเพราะหลายคนเข้าใจผิดคิดว่า 1 มกราคมของทุกปีเป็นการเปลี่ยนปีชงแล้วจุดพลาดบ่อยๆคือคนที่รู้กฎนะในส่วนของปีชงว่าห้ามซื้อห้ามเช่าห้ามสร้างห้ามโน่นห้ามนี่พอข้ามมาวันที่ 1 มกราแล้วสามารถลุยได้ถ้าใครที่อยู่ในชุดปีฉลูมะโรงมะแมจอคิดว่าตัวเองเนี่ยพ้นปีชงแล้วทำการซื้อบ้านในช่วงเดือนนี้ทำการสร้างบ้านทำการต่อเติมตกแต่งเปิดกิจการหรือขึ้นบ้านใหม่บอกเลยว่าส่งผลเสียกับดวงเพราะปัจจุบันยังคงติดปีชงอยู่จุดพลาดที่ 2 คือคนที่คิดว่าตัวเองเข้าปีชงแล้วคือขานมะเสงวอกแล้วก็กุลที่จะชงกันในปี 2565 พลาดอย่างไรพลาดคือไปแก้ชงก่อนเวลานั่นหมายว่าตัวดวงเนื้อดวงของปีขานมาเสงว่าคุณยังไม่ได้เข้าปีชงดาวจรยังไม่ได้มาปะทะกันนั่นหมายว่าคุณแก้ไปก็เท่านั้นแต่ถามว่าไปแก้ก่อนเวลาเข้าปีชงมีผลเสียไหมไม่มีแต่มันจะมีผลเสียต่อมาคือเมื่อไหร่ที่มันผ่าน4 กุมภาเมื่อไหร่ขานมาเสงวอกคุณเข้าปีชงและเมื่อนั้นคุณไม่ได้ทำการแก้ชงนั่นหมายว่าดวงคุณโคตรเปราะบางเลยนะเพราะหลายคนคิดว่าเอ้ยเดือนมกราเราไปแก้ชงแล้วเพราะฉะนั้นเราก็รอดเราก็จะดูเขาเรียกว่าอยู่ปลอดภัยกันทั้งปีแต่ไม่ใช่อย่างที่คิดนะมันหมายความว่าคุณยังไม่ได้ทำอะไรกับตัวดวงเลยจุดนี้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วตัวเองเป็นปีขานมาเสงวอกแล้วก็กุลบอกเลยว่าหลัง4 กุมภาค่อยไปแก้ชงกันใหม่แก้ชงซ้ำไม่เป็นไรอะงั้นไปแก้ชงใหม่นะเพราะฉะนั้นคุณยังไม่ได้เข้าปีชงยังไม่ต้องแก้ชงในส่วนนี้อย่าประมาทและต่อมาข้อพลาดของคนที่ทำพิธีเข้าปีชงคือคิดว่าเข้าทำพิธีนะในส่วนของการแก้ชงแล้วชีวิตจะหมุนเวียนกลับมาเป็นปกติคำตอบคือไม่ใช่นะฮะคุณชงก็คือชงการทำพิธีเข้าปีชงจริงๆแล้วเป็นอุบายในส่วนของการให้คนเนี่ยหันเข้าวัดนั่นเองรู้จักเข้าวัดรู้จักเข้ามาทำบุญต้องมีอะไรบางอย่างมาล่อ บางคนก็ต้องเรียกว่าต้องล่อด้วยโชคด้วยลาภนะบางคนก็ต้องล่อด้วยความกลัวในส่วนของผมคือมองว่าคือเป็นอุบายที่ดีนะที่จะทำให้คนเนี่ยเข้าวัดไม่ได้เรื่องของการตลาดนะปัจจุบันอาจจะมีหลายๆวัดที่เกี่ยวเรื่องการตลาดแต่วัตถุประสงค์ที่ผมมองแล้วที่วิเคราะห์แล้วคือต้องการให้คนเนี่ยหันเข้าวัดรู้จักไหว้พระรู้จักไหว้เจ้ามากขึ้นนั่นเองในส่วนของการไปแก้ชงตามความเชื่อของตัวผมเองไม่ได้ทำให้ดวงคุณดีเลิศที่จะสามารถประมาทนะอย่างที่บอกคือปีชงห้ามซื้อเช่าสร้างต่อเติมตกแต่งขึ้นบ้านใหม่เปิดกิจการนั่นหมายความว่าอย่างไรก็ดีถึงคุณจะแก้ชงมากี่วัดก็ยังยึดตามกฎปีชงเหมือนเดิมเพียงแต่มีความสบายใจมากขึ้นนะในส่วนของเรื่องของความเชื่อนะก็เหมือนเป็นการไปเขาเรียกว่าไปอ้อนวอนขอพรนะตั้งแต่ต้นปีเพื่อให้เทพต่างๆเนี่ยเห็นใจเราประทานพรให้เราให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่นิ่งๆไม่ทำผิดกฎปีชงคุณก็จะใช้ชีวิตตามพื้นฐานของดวงชีวิตขาขึ้นก็ขึ้นดวงจรขาลงมันก็จะลงไม่ได้เกี่ยวกับปีชงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ปีชงทำผิดกฎดันไปซื้อบ้านซื้อรถเปิดกิจการในช่วงปีชงถ้ากราฟชีวิตของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วคุณทำผิดกฎปีชงนั่นหมายความว่าแทนที่ทั้งปีชีวิตคุณจะขึ้นอาจจะ drop หรืออาจจะดิ่งก็ได้เหมือนกันนะถ้ายิ่งในกราฟชีวิตของคุณ ดิ่งอยู่แล้วนะตามดวงจรเลยตามดวงปกติเลยดวงพื้นฐานเป็นขาลงอยู่แล้วในช่วงนี้แล้วดันติดปีชงด้วยแล้วดันผิดกฎปีชงด้วยจากดิ่งคุณอาจจะเขาเรียกว่าดำลึกไปกว่าเดิมเลยนะฮะเพราะฉะนั้นจุดนี้ไปแก้ชงดีแต่ไม่ใช่ว่าแก้ชงแล้วใช้ชีวิตแบบประมาทนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้นะกับชุดปีชงแก้ชงเมื่อไหร่ไม่ใช่แก้ณปัจจุบันแก้หลัง4 กุมภาฉลูมะโรงมะแมจออันนี้คือปัจจุบันยังติดปีชงอยู่ยังไม่พ้นนะคุณพ้นปีชงก็ต่อเมื่อหลัง4 กุมภา2565ส่วนขานมะเสงวอกกุลเข้าปีชงก็คือหลัง4 กุมภา2565ถึงจะเปลี่ยนมาเป็นติดปีชงนั่นหมายว่าค่อยไปแก้ชงกันนะฮะวันนี้ฝากไว้นะหวังว่าความรู้ดีๆแบบจะมีประโยชน์กับทุกๆคนรู้ว่าปีชงอย่าเครียดนะระมัดระวังในการใช้ชีวิตแล้วถนนชีวิตของคุณก็จะราบรื่นตามพื้นดวงสวัสดีครับ